ลางเทื่อให้ ลางเทื่อได้ แล้วซ้ำเล่าพลอยเสีย โลกนี้บ่มีเที่ยงมั่น เหมือนดังนิรพาน ยามเมื่อเที่ยวสงสารบ่เที่ยงคางคือน้ำ ลางเทื่อพลอยบกแห้ง ลางทีเต็มเสียเปล่า ลางเทื่อเขินขาดทาง เลิ่งเลื่อย อยู่ดังเดียวนั่นแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ วันนี้ก็ได้นำดอกเสือหมอบนะครับนี่สวยๆกำลังออกดอกครับเต็มเลยครับ ดูสวยๆอย่างนี้นี่เข้าไปเหยียบไม่ได้นะครับนี่เข้าไปเหยียบแล้วโอ้โหหนามเต็มเท้าเลยนะครับ ดูเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยนะครับ แต่ที่แท้จริงนี่โอ้โหมีหนามนะครับนี่ แล้วก็ได้นำผญานะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากนะครับผญาบทนี้ความหมายก็หมายความว่านะครับ คนเรานะครับ มีดีมีร้าย ไม่ได้มีสิ่งที่แน่นอนเสมอไป พูดง่ายๆก็คือชีวิตมันมีขึ้นมีลงนะครับ โอกาสมันมักจะมาไม่บ่อยนักนะครับ ในชาติหนึ่งของคนเราเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้ามาแล้วเราจงรักษาโอกาสนั้นไว้ให้ดี เพราะเมื่อมันผ่านไปแล้วนี่ มันจะกลับมาอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เว้นเสียแต่เราไม่รอโอกาส แต่เราเป็นคนสร้างโอกาส ให้เกิดขึ้นใหม่ๆเสมอนั่น อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นผญาบทนี้ท่านสรุปรวมความก็คือว่า ท่านสื่อให้เห็นนะครับ ความไม่แน่นอนของชีวิต ก็คือความตายเนี่ยมันแน่นอน แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะตายเมื่อไหร่ จะตายที่ไหน จะตายอย่างไร ก็แค่นั้นเอง อันนี้คือแน่นอน แต่ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่แน่นอน มันมีขึ้นมีลง ขึ้นอยู่กับเราว่า จะเดินทางด้วยความประมาทหรือเปล่า แต่ถ้าเราเดินทางด้วยความไม่ประมาทในการใช้ชีวิตเนี่ย มันก็จะไม่เป็นอะไร เพราะเราใช้ชีวิตโดยระมัดระวังไม่ประมาท แต่เมื่อไรเราประมาท นั่นแหละวันนั้นแหละเราอาจจะผิดพลาดได้ง่าย เพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้คิดพิจารณานะครับ เหมือนกับท่านบอกว่า ให้คิดก่อนพูดให้ทำก่อนคิด แล้วชีวิตจะไม่ผิดพลาด ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ